คือคาดหวังมากว่าจะมีฉากนี้ แล้วมันก็มีจริงๆ gintama กลับมาฉายแล้วก็เริ่มเป็นที่พูดถึงแล้วใช่ไหม ทุกคนก็จะเข้าใจว่า gintama เป็น anime ตลกอย่างเดียว anime แก๊กอย่างเดียว ไม่มีเนื้อเรื่องหลักจริง ๆ แล้วมีนะทุกคน คือไม่สามารถหาตอนที่เป็นเนื้อเรื่องหลักอย่างเดียวได้ เพราะว่ามันอยู่คละคละกันของทุกๆซีซั่นน่ะ แต่เท่าเท่าที่ปาสังเกตนะ จะอยู่ตอนเปิดซีซั่นกับปิดซีซั่นแบบประมาณ สอง ตอนแรก แล้วก็ตอน ห้า ตอนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยมันจะอยู่ประมาณนั้น แต่ว่าระหว่างกลางเรื่องก็จะมีปนมามั่ง ซึ่งถ้าไม่ได้ดูตั้งแต่เริ่มจนจนจบอะ่ะ มันก็อาจจะเข้าใจแหละ แต่ว่ามันอาจจะไม่ผูกพันตัวละครเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย จะมาพูดถึงตอนที่ปาชอบมากที่สุด คือคาดหวังมากว่าจะมีฉากนี้ แล้วมันก็มีจริงๆ ก็คือตอนที่โซโกะได้สู้กับคามุอิ พี่เขยกับน้องเขยเขาสู้กัน คามุอิเป็นพี่ชายของ kagura ใช่ไหมฉะนั้นจะเป็นเผ่ายาโตะ คือไม่ไม่ใช่เผ่าพันธุ์มนุษย์ละ ก็คือจะเก่งมากๆ เก่งจะจัดอยู่แล้ว แต่ว่าโซโกะก็ถูกปูมาแล้วว่าชินเซนกุมิเก่งอย่างนี้อย่างนี้ เหมือนกับว่าโซโกะจะเก่งที่สุดในชินเซนกุมินะ มันมีหลาย ๆ ฉากที่บอกว่าโซโกะเก่งมาก เคยมีฉากที่โซโกะ คนทั้งรถไฟอะร้อยกว่าคนมั้ง อยากให้ชนกันมาก เพราะว่าอายุของคามุอิกับโซโกะมันมันใกล้กัน แล้วมันก็คนหล่อเหมือนกันนะเนาะให้ถ่ายใครชนะ จริง ๆ แล้วสเกลพลังมันต่างกันมากเลยนะ แต่สุดท้ายคือไม่ไม่มีคนชนะ เพราะว่ายังสู้ไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสู้จริงๆเราก็ไม่รู้นะก็ก็เขาเขียนให้โซโกะเก่งอะโซโกะมีต้นแบบมาจากโอคิตะโซจิ เป็นเด็กมหัศจรรย์ตั้งแต่ในประวัติศาสตร์ที่โอคิตะโซจิก็มีในศึกคนชนเทพเหมือนกัน นี่พูดไปเรื่อยเลยนามาที่ฉายไปเพิ่งฉายไปปีสามห้องสี่โซโกะกับ kagura ยังไม่ได้คุยกันเลยอู้ตัวละครเยอะมาก เพราะว่าต้องต้อง close up ตัวละครแต่ละตัว แอบคิดถึงเรื่องราวในหมู่บ้านเนาะถึงแม้ว่า เออ มีปีสามห้องซีมาก็ดีอยู่แล้ว จะได้มีอะไรดูเอ้ยคิดถึง gintama มาก แต่แอบคิดถึงอ่ะอาจารย์กอริลล่ากลับมาเขียนต่อได้ไหม เขียนแบบโคนันเลยอะเขียนแบบ ไม่เอาแล้วเนื้อเรื่องหลักอะเขียนแบบเล่นไปเอ้ยจริงๆมันเขียนได้นะ หัวม่วงอะชื่อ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 อะไรนะ ตุยไปแล้วใช่ไหมแล้วก็กลับมาเกิดเป็นเด็กทารกเป็นเรื่องมันสามารถเขียนต่อได้ ถ้าอาจารย์กอริล่าร้อนเงินเมื่อไหร่ก็กลับมาเขียนต่อนะคะแล้วทุกคนชอบฉากต่อสู้ไหนใน gintama แบบเท่ๆอย่างเงี้ยลองเม้นต์มาคุยกันนะ